สวัสดีครับ JEK DIY ทำได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำการประกอบ บอร์ดขยายเสียงบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดขยายเสียงที่มีบลูทูธในตัว สามวัตต์นะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ด ถึง ห้า โวลต์นะครับ ใช้จากอะแดปเตอร์หรือว่าที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือ power bank ก็ได้นะฮะ ตอนนี้ผมจะใช้กับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ โพลิเมอร์ตัวนี้นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็มีบอร์ดควบคุมการชาร์จด้วยนะครับ มีชาร์จจากที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นลำโพงนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สองตัวนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาประกอบนะครับว่ามีวิธีการประกอบยังไงนะครับ ประกอบแต่ว่าไม่ได้ใส่ body นะครับ จะแนะนำการต่อสายการต่อใช้งานนะครับว่า มีวิธีการต่อยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำอุปกรณ์แต่ละตัวก่อนนะครับ ว่ามีหน้าที่และสเปคการทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดขยายบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะมี บลูทูธในตัวนะครับ คือตัวนี้นะฮะ ไฟเลี้ยงก็คือ B บวก B ลบนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง สามจุดเจ็ด ถึง ห้า โวลต์นะครับ จะต่อเข้าในจุดนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเสียบเข้ากับแจ็ค ไมโคร ยู เอส บี ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลำโพงซ้ายขวานะครับ เป็นสเตอริโอ สาม วัตต์นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น บอร์ดควบคุมการชาร์จนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ร่วมกับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ว่าปกติถ้าเราเสียบไฟเลี้ยงเข้าเนี่ย เราจะต่อตรงเลยจากอะแดปเตอร์นะครับ แต่ว่า จะเป็น ไม่ไม่สามารถพกพาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใส่บอร์ดนี้กับแบตเตอรี่ครับทำให้เราทำเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ สามารถพกพาไปได้นะครับ โดยใช้ไฟเลี้ยงจาก แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต่อสายเข้ากับตัวนี้นะฮะ มาดูวิธีการต่อสายกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งจุด หนึ่ง แอมป์นะครับ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะฮะความจุของมันนะครับ กระแสนะครับ แล้วก็ ลำโพงจะเป็นลำโพง สี่โอห์ม สามวัตต์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สองตัวนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เผื่อ ท่านผู้ชมนะครับ จะมีไอเดียในการเอาไป ต่อเข้ากับประกอบเข้ากับ body อย่างอื่นนะครับ แล้วแต่ตามไอเดียเลยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมจะทำการต่อให้ดูนะครับ ว่าวิธีการต่อยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบง่ายๆนะครับ มีจุดบอกจุดต่อสาย ง่ายๆนะครับ มาดูกันครับ จุดแรกที่ผมจะพาต่อนะครับ คือจุดนี้นะครับ แบตมาเข้าที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้นะฮะ สายสีแดงนะครับ ที่มาจากบอร์ดแล้วก็มาจากแบตนะครับ จะจ้ำกันนะครับ มาเข้าแบตบวกนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ผมเอาจ้ำกันไว้แล้วนะฮะ นี่ครับ จุดนี้คือจุดนี้นะครับ ที่ไฟมาจากบอร์ดแล้วก็มาเข้านะครับ นี่นะฮะ สีแดงนะครับ เป็นแบตบวกนะครับ ก็สีดำนะครับ ตัวนี้นะฮะ จำกับแบตนะครับ จุดนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ จำอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ มาเข้าที่ชาร์จ ลบเข้าลบนะครับ บวกเข้าบวกนะครับจุดนี้ก็เสร็จแล้วครับ เพียงแค่เราต่อสายมาเข้าบอร์ดตัวนี้นะฮะนะครับ สายสีแดงก็เข้าบวกนะครับ ดำเข้าลบครับ เดี๋ยวผมขอเสริมอีกนิดนะฮะก่อนที่จะทำการต่อสายนะครับ ในจุดนี้นะครับผมจะทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่นะฮะ ทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่นะฮะ จะได้เวลาเราเสียบ สายเข้าไปเนี่ยจะทำการปิดเปิดสวิตช์ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะผมจะใช้สวิตช์ตัวนี้แทนนะครับโดยการตัดสายนะครับระหว่าง จากตัวที่ชาร์จนะครับไปเข้าบอร์ดนะครับคือตัวนี้นะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ลองต่อ connector เข้าไปดูนะครับ ต่อลำโพงก่อนแล้วกันนะครับ ลำโพงซ้ายขวานะครับต่อได้เลยครับ มีจุดนี้นะครับ นั่น R R out นะครับเสียบได้เลย เสียบนะครับ L out นะครับเสียบได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ ต่อไปก็ ป้อนไฟครับ นี่นะฮะ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตามนี้ครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ มีเสียงแล้วนะครับ นี่นะฮะไฟกระพริบนะครับนี่ฮะ ไฟกระพริบแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปนะฮะเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ อ่า การชาร์จนะครับถ้าเราทำสวิตช์ไว้มันก็ดีอย่างนี้ฮะเราปิดไว้ก่อน เรามาทำการชาร์จแบตนะครับโดยใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับธรรมดานะฮะ ครับ แล้วก็ เสียบสายได้เลยครับนี่นะครับ นี่ แล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ นี่นะฮะ สถานะชาร์จนะครับก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ไฟชาร์จอยู่ที่สี่โวลต์นะครับ นี่จะลองเฉพาะ อ่าแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ซื้อมาใหม่นะครับ ไฟกันยังมีอยู่นะฮะ มาเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับอ่า ตอนแรกเปิดก่อนนะครับ จะมีเสียงนะครับแล้วก็มีไฟกระพริบนะครับ ต่อไปก็จะมาเปิดบลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ มาที่บลูทูธนะครับ ก็เปิดนะครับค้นหา อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ เจ แซด บี ห้า ดับเบิลยู สอง นะครับตัวนี้ อ่า เชื่อมต่อแล้วนะครับเชื่อมต่อสำหรับเสียงมัลติมีเดียนะครับที่โทรศัพท์ แล้วก็ไฟที่บอร์ด power amp นะครับก็จะเป็น ไฟไม่กระพริบนะฮะ ลองเปิดเพลงดูนะครับ อ่า อันนี้เสียงดังแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในตู้หรือว่าอยู่ใน body นะครับ เสียงก็น่าจะดีกว่านี้อยู่นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้จะไม่มี volume ปรับนะครับจะปรับจากโทรศัพท์เลยนะฮะ ลองใส่ตัวนี้ดู อืมนะฮะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะฮะในการต่อบอร์ด บลูทูธ power สามวัตต์นะครับสเตอริโอนะครับ ทุกคนก็ลองเอาไปต่อดูนะครับต่อง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นหาภาพเต็มๆให้นะครับสำหรับบล็อกไดอะแกรมในการต่อนะครับ ผมว่าจะ เอาไปประกอบเข้ากับ อุปกรณ์ body ตัวอื่นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมก็สาธิตวิธีการต่อสายให้ดูนะครับว่าวิธีการต่อสายยังไงนะครับตัวนี้ต่อง่ายๆนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็บอร์ดชาร์จสวิตช์บอร์ด power นะครับ ก็ลำโพงสองตัวนะครับสายก็จะมาจากบอร์ดนะครับตัวนี้นะฮะ ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ JEK DIY ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนัก DIY ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ